สวัสดีชาวช่อง <laughs> ก็ เพิ่งดูรายการ FA ครับจบระหว่าง แมนซิตี้ เนาะ ที่จบไป 8-0 ไม่คิดว่าจะ ยิงกันเยอะขนาดนี้ ด้วยความที่ แมนซิตี้ เองไม่ได้ส่งชุดตัวจริงลง ที่เจอเนาะ ก็เลยแบบทำให้แบบตกใจพอสมควรสำหรับสกอร์ 8-0 เดี๋ยว ต้องบอกก่อนว่าวันเนี้ยเป๊ปแบบว่า ส่งชุดนักเตะแบบว่า ชุดรองลงซะส่วนมาก จะเป็นแบบชุดแบบว่าที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสให้ลงอย่างแม็กอาร์ตี้หรือหลายๆคน วันนี้คือก็ได้เห็นโอกาสเฉิดฉาย แม็กอาร์ตี้ยิงไป3ลูกแฮตทริก บ้าไปแล้ว ก็มาพูดถึงรูปเกมกัน วันนี้ต้องบอกว่า นักเตะที่เคยโดน คอรหาอย่างเจอร์มี่โดกู หรือแม้แต่วันนี้แม้แต่ซาวินโญไม่ได้ลงตัวหลักใช่ปะ อาจจะไม่ลงตัวหลักแต่พูดรวมเลยแล้วกัน อย่างโดกูซาวินโญเนี่ย รู้สึกว่าช่วงตั้งแต่มกรามาเนี่ย เฉิดฉายพอสมควร แม้แต่ซาวินโญที่เปิดตะกอแรกประตูแรกให้กับแมนซิตี้ได้แล้วอะลูก2ลูก3เริ่มตามมาเรื่อยๆ ก็เริ่มแบบเป็นตัวแบกเป็นตัวความหวังของทีมได้ หลายๆคนที่โดนคอรหาอะไรเงี้ย ก็ยิงแจ็คกิริต วันนี้ก็ยิงจุดโทษเข้าอย่างมั่นใจ โดกูก็โอ้โห ทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงเอง ทุกคนวันนี้คือบอกว่ากลับมามีความมั่นใจเนาะ ต้องบอกว่าแมนซิตี้วันนี้เล่นด้วยความมั่นใจจริงๆ แม้ไม่ได้ส่งตัวหลักลง หลายคน แต่ก็ยังชนะได้ด้วยสกอร์ตั้ง 8-0 แต่ก็ยังไม่กล้าพูดว่าแบบแมนซิตี้กลับมาแล้ว 100% จริงๆอะไรเงี้ย คงต้องแบบว่าดูเกมใหญ่ๆ ขอดูเกมใหญ่ๆไปก่อนเลยว่าอย่างเช่นแบบเกมเจอลิเวอร์พูลเอยเจออาร์เซนอลเจอแมนยูเจออะไรเงี้ย ซึ่งแมนซิตี้ก็ยังแบบยังไม่ได้แบบ stable ขนาดนั้นตอนนี้ แค่ จะบอกว่ากลับมาแบบว่าแบบเรียกความมั่นใจเฉยแต่ถามว่าแบบกลับมาเหมือนแต่ก่อนแบบกลับมาลุ้นแชมป์ยังไหมหรือยังอะไรเงี้ย ขอบอกเลยว่าคิดว่ายังขอดูแบบ คือถ้าจะตัดสินได้เนี่ยต้องขอดูเกมใหญ่ๆก่อนอะไรเงี้ยถึงจะสามารถแบบ มาพูดกันอีกทีว่าแบบแมนซิตี้อยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์แล้วหรือไม่ แต่แน่นอนว่ามันจะดีขึ้นไปเรื่อยด้วยความที่ตอนเนี้ย นักเตะเรากลับมามั่นใจบวกกับ มีการเสริมนักเตะในเดือนมกราเนี่ย คือเซ็นมาแล้วหลายคนพอสมควรเนาะ เชื่อว่าการเซ็นครั้งนี้จะช่วยให้แบบทีมเรากลับมาอยู่ใน เส้นทางในลู่ในเส้นทางเหมือนเดิม อย่างน้อยก็แบบได้กลางรับที่แบบว่าทดแทนกับโรดี้ได้เนี่ยก็จะดีใจขึ้นเยอะ ก็จะไม่ได้พูดอะไรมากแต่จะบอกว่าตอนนี้คือแมนซิตี้เซ็นมาแล้วหลายคน แล้วก็จะแก้ปัญหาเรื่อง ขาดกลางรับไม่ได้แบบตอนที่ขาดโรดี้ก็แบบขาดใจอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือแบบเหมือนกำลังจะแก้ปัญหาในส่วนนี้กำลังจะดีขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ดีในเดือนปีใหม่มาเนี่ย ก็สำหรับชาวแฟนแมนซิตี้ทุกคนเนาะ จริงๆฤดูกาลนี้เรา ไม่มีลุ้นแชมป์ลีก มันยากอะพูดงี้มันยากไม่ใช่ไม่มีลุ้น ส่วนแชมเปี้ยนลีกก็โอโยต้องบอกว่ายากเช่นกัน ด้วยความที่เราตกไปอยู่อันดับที่ช่วงนั้นเราทำไว้แย่มากอะช่วงปลายปีที่แล้วเราทำไว้แย่มาก มันทำให้เรามีโอกาสลุ้นแชมเปี้ยนลีกยากมาก รายการเดียวที่รู้สึกว่าตอนนี้ด้วยความที่คาราบาวแล้วคาราบาวครับ เราก็โดนสเปอร์ตบตกรอบไปแล้วใช่ปะก็จะเหลือแค่ FA นี่แหละที่พอแบบยังมีลุ้นมีหวังอยู่บ้าง <coughs> แต่ คือไม่รู้ว่าปีนี้เราจะได้ ถ้วยรายการไหนบ้าง ใจจริงก็อยากให้แบบเราได้แบบ FA เนาะอย่างน้อยก็แบบขอถ้วยเดียวก็ได้ ถ้าถ้วยลีกถ้วยแชมเปี้ยนลีกไม่ได้ <coughs> ก็ขอ FA แล้วกัน ถ้วยอื่นก็ให้เขาไปแย่งชิงกัน เราขอ FA ก็พอใจ แค่นี้เลย ขอแค่นี้เลย ก็พยายามแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะ <coughs> ได้ไหม แล้วก็ส่วนแชมเปี้ยนลีกกับไอพรีเมียร์ลีกขอพรีเมียร์ลีกเนี่ย ขอติด top 4 ก็พอใจ แต่ว่าด้วยความที่ฤดูกาลนี้แบบแข่งขันกันดุเดือดเหลือเกินไม่ว่าจะอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเชลซีเอ่ยหรือแม้แต่ทีมม้ามืดอย่างฟอเรสต์ก็โหดนิวคาสเซิลก็โหด เพราะฉะนั้นแมนซีเบียด top 4 ยากมากฤดูกาลเนี่ย ก็มาเอาใจช่วยแมนซิตี้กันต่อไป แม้จะแพ้บ้างชนะบ้างเสมอบ้าง ก็เป็นสีสันของ ฟุตบอลเนาะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าก็เอาใจช่วยแมนซิตี้ไม่ว่าวันที่ดีหรือแย่ เราก็จะอยู่แบบเชียร์กันต่อไป เชื่อว่าทุกคนก็แบบเป็นกำลังใจให้เช่นกัน ก็ยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยด้วยความที่ เมื่อก่อนทำ TikTok มา ก็เลยว่าจะมาเริ่มโลดแล่นในแพลตฟอร์ม YouTube แล้วบ้างอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ติดตามอย่างน้อยก็แบบ 10-20 คนก็แบบรู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้ ในการทำคอนเทนต์ต่อๆไปเนาะ ก็ตั้งใจว่าถ้าครบ 1,000 Subscribe เมื่อไหร่ จะแจกเสื้อนักเตะแมนซิตี้เนาะ ครบ 1,000 เมื่อไหร่เดี๋ยวมาสุ่มแจกกัน แต่ว่าตอนนี้มันยังอยู่ในเส้นทางอยู่ มันอยู่ยังแบบ 30 กว่าคนยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ ฝากช่องนี้ทั้ง TikTok เลยนะ